เวลาที่พี่ตั๊กรับน้องๆนักศึกษาเข้ามาฝึกงาน ก็จะมีคำถามที่ถูกถามประจำเลยว่า พวกวัตถุดิบทำชุดแต่งงานเนี่ยพี่ตั๊กเป็นคนไปเดินพาหุรัดเองหรือเปล่า ไปเลือกซื้อเองหรือเปล่า หรือว่าสั่งเขาแล้วก็ให้เขามาส่ง เดี๋ยววันนี้พี่ตั๊กจะเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องราวก็มาดูชุดใหม่ชุดนี้ก่อนนะคะ ชุดนี้เนี่ยต้องตัดผ้ามาเป็นเส้นๆ แล้วก็เอามาประกอบร่างแบบนี้ค่ะ วัตถุดิบที่พี่ตั๊กซื้อมาพอถึงโรงงานแล้วพี่ตั๊กก็จะมีพี่สุฝ่ายหัวหน้าโรงงานนะคะ เขาก็จะมาเช็คของแล้วก็ติ๊กๆว่าของเนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้าง มีอะไรที่จะต้องเติมนะคะ โดยที่พี่ตั๊กก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ ของอันไหนที่หมดเราก็จะเห็นได้ง่ายค่ะว่าของอันไหนที่หมด เราก็ซื้อเติมเมื่อของใกล้หมดค่ะ อย่างช่วงที่เพิ่งเปิดร้านใหม่ๆเนี่ย พี่ตั๊กก็จะเป็นคนซื้อของเอง ซื้อเองโอนเองเลือกเองนะคะ เพราะว่าของพวกนี้มันเป็นแฟชั่นเนาะ มันต้องดูว่าโอเควัตถุดิบแบบนี้มันเป็นวัตถุดิบที่มันเป็นของแท้ไหมหรือมันเป็นของปลอม ถ้าเป็นวัตถุดิบที่ไม่ดีเวลาเราเอามาเช่าชุดเวลาเอามาทำชุดเนี่ยมันจะไม่มีความคงทนเลยค่ะ อย่างผ้าเนี่ยผ้าก็จะเปลี่ยนสีเลื่อมก็จะเปลี่ยนสี สมัยตอนวัยรุ่นไปเป็นลูกน้องเขาเนาะก็จะมีพี่คนนึงเขาเป็นเจ้าของโรงงานเนี่ยเขาเตือนพี่ตั๊กเลยนะคะว่าวันหนึ่งที่พี่ตั๊กเป็นเจ้าของกิจการให้ซื้อของเองเลือกเองเท่านั้นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาโดนโกงเยอะมากเลยค่ะ เช่น ราคาซิปเท่านี้ก็ไปบวกราคาเพิ่มขึ้น หรือว่าเวลาไปซื้อของเนี่ยเอาเงินไปจากบริษัท แต่ว่าเวลาไปซื้อบอกว่าเจ้าของไม่ได้ฝากเงินมา ก็กลายเป็นว่าเจ้าของเนี่ยอยู่ๆก็ไม่รู้ตัวเลยก็คือไปติดเงินซัพพลายเออร์อย่างเงี้ยเป็นพวกวัสดุปักนะคะพี่ตั๊กก็จะมีรหัสวัสดุปัก พวกเนี้ยพี่ตั๊กก็สามารถสั่งทางไลน์ได้เลย โดยที่เนี่ยไม่ต้องไปที่ร้านแล้วค่ะ เพราะว่าพี่ตั๊กก็ซื้อตัวอย่างแล้วก็มีรหัสของเลย สมัยก่อนเนี่ยต้องไปเองทุกวันจันทร์ แต่ว่าพอมีสถานการณ์โควิดเข้ามาก็เริ่มสร้างความเป็นไปได้ที่จะไม่ต้องไปเอง แล้วทุกวันนี้เนาะระบบโลจิสติกดีมาก สั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ของแล้วอะยิ่งพวกสีด้ายพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ตั๊กก็จะมีร้านประจำของพี่ตั๊กซึ่งซื้อกันมาอุดหนุนกันมาเป็นคู่ค้ากันมาตั้งแต่รุ่นพี่สาวพี่ตั๊กจนมาสู่รุ่นพี่ตั๊กค่ะ